สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแบ่งปันนะคะในหัวข้อใหม่ในเราจะมาเรียนเรื่องใหม่นะคะคราวที่แล้วเราว่าไปด้วยเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดู สิ่งที่เราจะเรียนใน วันนี้นะคะเดี๋ยวจะแบ่งปันในเรื่องของ ความเป็นมาของรัฐต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือภูมิภาคที่เราตั้งอยู่เป็นตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยนะคะ มาดูกันว่าเราจะดูเรื่องอะไรบ้างนะ อันดับแรกเลยเราจะมาดูพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของประเทศต่างๆซึ่งมันมีทั้งหมด 11 ประเทศนะคะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พัฒนาการเสร็จมาดูปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้นะคะไม่ว่าในการที่จะทำให้บ้านเมืองมีความเจริญมากยิ่งขึ้นนะคะหรือไม่ก็มีการติดต่อค้าขายต่างๆพวกนี้รวมไปถึงแหล่งอารยธรรมแหล่งอารยธรรมคืออะไรก็คือหลักฐานที่บ่งบอกว่ามันมีความเจริญที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้นะคะในภูมิภาคเรา 11 ประเทศเนี่ย เป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณเป็นที่ตั้งของสถานที่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตซึ่งมันก็ยังคงมีหลักฐานให้เราได้ศึกษาได้ค้นคว้ากันอยู่ในยุคปัจจุบันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือบ้านเรานะคะก็เนื่องจากว่าอย่างที่ครูบอกไว้ว่ามันมีชุมชนโบราณที่อยู่กันเยอะแยะมากมายนะ มาดูสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันดับแรกเลยลักษณะภูมิประเทศ ตำแหน่งที่ตั้งเป็นภูเขาเป็นทะเลทรายมีแม่น้ำคนนี้ก็มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะภูมิอากาศเป็นยังไงอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศพอดี กำลังเหมาะพวกนี้มันก็นอกจากส่งผลต่อการเป็นอยู่ของความเป็นอยู่ของผู้คนแล้วมันก็จะมีผลต่อการเพาะปลูกอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะคะความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติตรงไหนที่มันมีความอุดมสมบูรณ์คนก็จะไปกระจุกไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นนะคะการอพยพการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์อันนี้ก็มีผลนะคะ โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะอพยพหรือว่าย้ายไปอยู่ในที่ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์อากาศพอเหมาะพอดีตำแหน่งที่ตั้งไม่ใช่ทะเลทรายคนก็จะไปอยู่กันเยอะนะคะ มาดูลักษณะภูมิประเทศ นี่คือประเทศต่างๆในภูมิภาคเรานะคะอันนี้ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะคะประเทศไทยพม่ากัมพูชาลาวเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียติมอร์เลสเตบรูไนแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะประเทศต่างๆเหล่านี้จะสังเกตว่า มันมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นมีพม่ามีไทยกัมพูชาลาวเวียดนามมาเลเซียตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นภาคพื้นทวีปหรือผืนแผ่นดินใหญ่นะคะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของตรงนี้เราเรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีน นะคาบสมุทรอินโดจีนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีพื้นที่ติดต่อกับผืนแผ่นดินใหญ่ที่เป็นตำแหน่งที่ตั้งของประเทศจีนแล้วก็อินเดียนะคะส่วนอินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ตรงนี้ติมอร์เลสเตเราจะเรียกว่าเป็นเกาะเกาะก็คือลักษณะภูมิประเทศที่เป็นพื้นแผ่นดินแต่ว่ามันมีน้ำหรือว่าทะเลล้อมรอบอยู่นะคะซึ่งลักษณะการใช้ชีวิตของ ผู้คนในสองส่วนนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะเป็นเกาะเราก็จะเจอลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศแบบหนึ่งนะคะผืนแผ่นดินใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ เรามาดูนะคะเมื่อกี้เราว่าด้วยเรื่องลักษณะภูมิประเทศตำแหน่งที่ตั้งระหว่างละติจูดลองติจูดนะตรงนี้นะคะคุณครูไม่ได้ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราดูนะ อย่างเมื่อกี้ครูบอกเป็นแบ่งออกเป็น2โซนนะคะภาคพื้นทวีปก็คือผืนแผ่นดินใหญ่ไทยลาวกัมพูชาเวียดนามนะคะไปมาหาสู่กันสะดวกมีเส้นทางคมนาคมสะดวก อันนี้ตัวอย่างประเทศไทยนะมีแม่น้ำเห็นไหมนอกจากว่าเราจะเดินทางทางบกทางทะเลแล้วเราก็เส้นทางตรงนี้ในสมัยก่อนก็จะเป็นเส้นทางที่สำคัญนะคะ แม่น้ำนะเพราะว่าเรายังไม่มีสนามบินไม่นี้ ประเทศที่เป็นหมู่เกาะ มีการทำอาชีพประมงนะคะไม่ว่าจะเป็นชายฝั่งหรือประมงน้ำลึกพวกนี้ก็จะมีเกาะแก่งต่างๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของประเทศที่เป็นหมู่เกาะเป็นทะเลก็คือเขาก็จะทำเป็นท่าเรือนะคะซึ่งประเทศต่างๆที่เดินทางมาก็สามารถมาจอดเรือมีการซื้อขายสินค้ากันพวกนี้นะคะก็สามารถทำได้นะ ดูตำแหน่งที่ตั้งอันนี้ที่เป็นหมู่เกาะหมดเลยนะคะสิงคโปร์อยู่ตรงนี้นะมาเลเซียบรูไนฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ติมอร์เลสเต นะสังเกตสีเขียวๆนี่คือเป็นลักษณะที่ว่าเป็นพื้นราบนะคะสียิ่งเข้มเท่าไหร่สีน้ำตาลยิ่งเข้มนะคะแสดงว่าตรงนั้นจะเป็นเขตภูเขาสูงนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าตำแหน่งที่ตั้งของประเทศอินโดนีเซียประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยแล้วก็ติมอร์เลสเตเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งวงแหวนไฟหรือ Ring of Fire นะคะเพราะฉะนั้นบริเวณโซนเนี้ย จะมีการเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดด้วยนะคะเพราะว่าประเทศเหล่านี้ยังมีภูเขาไฟที่ยังไม่ดับนะคะพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาที่ภูเขาไฟระเบิดหรือว่าเกิดแผ่นดินไหวตรงนี้มันก็จะส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ลักษณะอากาศของภูมิภาคเราเป็นยังไงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม2ชนิดคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้มันจะพัดเอาความชุ่มชื้นมาทำให้เกิดฝนนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ถ้าเป็นตะวันออกเฉียงเหนือพวกนี้มันจะพัดมาจากทางเหนือนู้นไซบีเรียผ่านจีนมาพวกนี้จะพัดเอาความหนาวเย็นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นช่วงในช่วงฤดูหนาวนะคะความหนาวเย็นความแห้งแล้งนะคะ เป็นอากาศเย็นแบบแห้งๆนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าแผนที่แสดงภูมิอากาศนะคะแต่ละพื้นที่ลองดูสีตรงนี้นะสีตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากึ่งเขตร้อนมีฝนตกชุกในฤดูหนาวอากาศหนาวแต่ไม่หนาวจัดฤดูร้อนก็อบอุ่นถึงร้อนนะคะ ถ้าเป็นสีชมพูประเทศไทยเกือบทั้งประเทศเนี่ยนะคะก็จะเป็นเขตร้อนชื้นสลับกับแล้งนะแต่ถ้าเป็นสีม่วงตรงนี้ เขตร้อนชื้น ทั้งปีดูมาเลเซียนะคะกับอินโดนีเซียตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยฝนตกทั้งปีเลยนะคะตกทั้งปีทั้งชาติไม่มีหน้าหนาวนะคะตรงนี้นะฝนตกตลอดเพราะอะไรทำไมตรงนี้ได้เรียกว่าฝนตกตลอดเพราะว่าทะเลเขาล้อมรอบเขาก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมจากทะเลพัดเข้ามาทำให้เกิดฝนตกได้ตลอดทั้งปีไม่มีหน้าหนาวนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูลักษณะอากาศมันมีผลต่อการเพาะปลูกพืชด้วยนะคะ จากลักษณะอากาศที่เราพูดไปเนี่ยทำให้ภูมิภาคของเรานะเหมาะในการปลูกข้าวนะคะประเทศไทยส่งข้าวอันดับหนึ่งนะก็ยังติดอันดับหนึ่งอยู่แม้ว่าเวียดนามนี่จะหายจะลดต้นคอมา นอกจากปลูกข้าวเราก็ยังมีพืชเมืองร้อนอื่นๆนะคะยกตัวอย่างในยุคปัจจุบันเราในทุเรียนเนี่ยเป็นที่ต้องการมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันลักษณะเป็นพืชเฉพาะถิ่นนะคะมันก็จะมีรสชาติมีกลิ่นมีอะไรต่างๆที่เป็นลักษณะเฉพาะนะคะลมมรสุมที่ส่งผลต่อการเดินเรือเรือสมัยโบราณมันต้องใช้ใบพัดเพราะฉะนั้น พอมันลมมรสุมเดินเรือมีเกาะแก่งที่เป็นที่กำบังลมได้ทำท่าเรือพอมีเรือผ่านมามันก็นำความเจริญมาด้วยนะคะเราก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้านะพ่อค้าจากจีนจะไปค้าขายที่อินเดียที่แอฟริกาก็ต้องผ่านบ้านเราผ่านทางช่องแคบมาลากาบ้านเรานะคะหรือพ่อค้าจากตะวันตกก็จะมาขายอย่างจีนเขาก็ต้องผ่านบ้านเราก็มาแวะเพราะนั้นเวลาที่เขามาแวะเนี่ยมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะคะวัฒนธรรมมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ่ายโอนได้นะคะไม่ตายตัว นะ ประเด็นสุดท้ายก็คือการอพยพตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ มาดูนะคะ ดูหน้าตาเหมือนใครเนี่ย อันนี้คือลักษณะของกลุ่มชนหรือว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เราที่อาศัยอยู่ในภาคเรามีพวกอะไรบ้างพวกแอสตาลอยก็แถวออสเตรเลียนะเวดดอยเมลานีเซียนอินโดนีเซียน นิกิโตแล้วก็มองโกลอยมองโกลอยนี่คือพวกผิวเหลืองนะคะผิวเหลืองตัวเล็กผมดำตาชั้นเดียวก็จะประมาณเป็นพวกจีนพวกเกาหลีคนไทยจะอยู่ในโซนนี้นะคะถ้าเป็นอีกอะไรแอสตาลอยอันนี้ก็จะออกโซนฝรั่งหน่อยเวสดอยเมลานีเซียนอินโดนีเซียนนิติโกพวกนี้จะเจอในแถบหมู่เกาะทางของอินโดนีเซียแล้วก็ค่อนไปทางทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนะคะก็รูปร่างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะจะมีลักษณะเฉพาะของแต่ละเผ่าพันธุ์ อันนี้เราก็ประดับความรู้นิติโก้นี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้มองโกลอยนะคนจีนคนเกาหลีประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เวลาที่มันมีลักษณะเฉพาะของเผ่าพันธุ์เขาก็จะมีความเชื่อมีอะไรที่ไม่เหมือนกันนะคะความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติก็เป็นผลที่ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งดึงดูดใจให้ชาติต่างๆเข้ามาติดต่อค้าขายหรือว่ามาแสวงหา ความร่ำรวยหรือว่ามาหาผลประโยชน์จากภูมิภาคของเรา ยกตัวอย่างเช่น ภูมิภาคเรานะคะ ก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องเทศต่างๆพริกกะวานกานพลูอบเชยนี่รังนกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าเฉพาะถิ่นนะมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เพราะฉะนั้นพวกต่างชาติหรือว่าพวกตะวันตกก็จะมีความต้องการ จึงทำให้พวกนี้เดินทางเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเรานะคะ พวกพริกกะวานกานพลูอบเชยพวกนี้ไปทำอะไร ก็เป็นส่วนประกอบของการประกอบอาหาร ซึ่งเป็นที่นิยมหรือว่าต้องการของชาติตะวันตกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะบ้านเขามันปลูกไม่ได้ หรือปลูกได้แต่ว่ารสชาติหรือกลิ่นมันไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิภาคต่างๆ ในลักษณะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราจะได้ศึกษา อันนี้คือปัจจัยดึงดูดก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะมาดูเจาะลึกในแต่ละประเทศว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีดีอะไร หรือว่าเขามีชุมชนหรือว่ามีแหล่ง เขาเรียกว่าอะไรอะแหล่งอารยธรรมที่สำคัญที่น่าสนใจอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ